เปิดภาพชีวิตรันทดแอนนี่ไม่มีเงิน เฝ้าดูแลแม่ป่วยหนัก แต่ละวันผ่านไปไม่เคยง่าย มรสุมใหญ่ในชีวิตซ้ำมาอีก อดีตดาราสาวชื่อดัง แอนนี่ บรู๊ค ชีวิตสุดรันทด ในแต่ละวันตอนนี้ช่างผ่านไปไม่เคยง่ายเลย โดยแอนนี่ได้เผยภาพต้องคอยแบกแม่ในแต่ละวัน เฝ้าดูแลแม่ไม่ห่าง ไม่มีเงินแม้จ้างใครช่วย พร้อมแคปชั่นเตือนตัวเองให้อดทน ให้กำลังใจถึงคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันด้วยว่า แต่ละวันผ่านไปมันไม่ง่าย มันไม่เคยง่ายเลย รักไม่มีข้อแม้ เมื่อไม่มีเงินไปจ้างใคร ก็ต้องดูแลเองดีที่สุดแล้ว ลำบากหน่อยช่วงนี้ ต้องอดทนให้มาก เป็นกำลังใจให้คนที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันด้วยนะคะ หลังจากที่ได้เผยแพร่ภาพออกไป ก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจเธอเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ